สวัสดีครับ พบกับรายการ Advance Cast Gaming นะฮะ หายไปนานกับช่วง Gameplay News ครับผมนะครับ วันนี้ผมก็จะมีอะไรมานำเสนอพวกคุณหน่อยนะฮะ ก็คือการ combo นั่นเอง ใครๆหลายคนก็อาจจะรู้นะฮะว่า combo คืออะไรนะ ก็คือการตีอย่างต่อเนื่องหรือไม่ก็โจมตีต่อเนื่องนั่นเองนะฮะ ซึ่งผมจะเอาคลิป combo ที่ผมอยากให้พวกคุณดูนั่นก็คือ SwordMaster นั่นเองนะฮะ ใครที่อยาก combo ก็มาดูคลิปผมได้นะฮะ ใต้ใต้ตัวผมได้เลยนะฮะ ตรงนี้ฮะ อืมครับ อืม ผมก็ได้จัดหาคลิปต่างประเทศมานะฮะ เพราะผมขี้เกียจ พี พี นะฮะ เพราะว่า <laughs> ไม่มีหนูทดลองมาให้ผมทดลองนะฮะ ก็แล้วกันไปนะฮะ เพราะว่าผมก็ combo เป็นครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขอโชว์ของก่อนนะฮะ สิ่งที่จำเป็นในการ combo นะฮะ ดาบ ถุงมือไม่จำเป็นครับ ซิลนะฮะ ขอให้เป็นซิลที่ลดไอลดลดอะไรวะ เดี๋ยวกูดูก่อน อ๋อ ลด action speed นะฮะ เพิ่มความเร็วไม่ใช่ลดดิ <laughs> ทำเหี้ยอะไร โอเคนะฮะ ขอให้เป็นซิลลด เอ้ย ลดอีกแล้ว <laughs> เพิ่มขึ้นนะฮะ เพิ่ม action speed เพิ่มขึ้นนะฮะ เพื่อความเร็วนะฮะ อ่า เราไปชมกันเลยนะฮะว่าเขาจะสอนยังไงกันบ้างนะฮะ แล้วผมก็จะเป็นคนพากย์ให้ด้วยนะฮะ เพราะว่าเขาเป็นฝรั่งนั่นเองนะฮะ ไปชมกันเลยครับ
You know I know how to make 'em stop and stare as I zone out. The club can't even handle me right now. Watching you, watching me, I go all out.
เอาละฮะ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะฮะ ก็คือ Hit State นั่นเองนะฮะ ก็คือการเรียนรู้การทำให้มัน stun นะฮะ Light Impact ก็คือการโจมตีให้มันแบบยังไงฮะ มันแบบเบาๆนะฮะ เบาๆนะฮะ Heavy Impact ก็ทำให้เราโจมตีแบบศัตรูโงหัวไปข้างหลังนั่นเองนะฮะ ส่วน Knockback นั่นเองก็จะเป็นการทำให้คู่ต่อสู้นั้นกลิ้งถอยหลังไปหลายตลบนะฮะ Knockdown ก็จะเป็นการทำให้คู่ต่อสู้ลอยขึ้นมานั่นเองนะฮะทุยไปดูกันเลยครับ
You know I know how to make 'em stop and stare as I zone out. The club can't even handle me right now. Watching you, watching me, I go all out. The club can't even handle me right
เอาละฮะ มาดูที่ Resisting นั่นบ้างนะฮะ หรือไม่ก็ Restart นั่นเองนะ สามารถโจมตีเป็นท่า สามารถที่จะโจมตีคู่ต่อสู้ที่นอนอยู่ได้นั่นเองนะ ก็ท่าก็จะมีอยู่ดังนี้นั่นเองนะ ก็อยู่ข้างล่างนะ Dash Cancel หรือ Fake Out นั่นคือการหลอกนั่นเองนะ หลอกคู่ต่อสู้นั่นเอง โดยการวิ่งเข้าไปแล้วก็ทำการ dash อีกครั้งหนึ่งนะฮะ เพื่อหลบการโจมตีได้หรือก็หลอกคู่ต่อสู้นั่นเองนะฮะ Invisibility Frame นั้นก็คือการโจมตีที่ไม่โดนนั่นเองนะ โดยการใช้ Area Combo ลงมานะฮะ มีเวลาในการหลบหลีกได้ หนึ่งจุดห้า วินั่นเองนะฮะ หลบได้ทุกท่านะฮะ ไม่ว่าจะเป็นท่าอะไรก็ตามนะฮะ ต่อมาก็เป็นท่า Deep State นั่นเองนะฮะ หรือว่า Forward Throw นั่นเองนะฮะ สามารถหลบคู่ต่อสู้ได้ หนึ่ง วินาทีครับผม เป็นอะไรที่ดีมากๆนะฮะ สำหรับคนที่มือไวนะฮะ หลบได้นะฮะ ท่านี้ฮะ ดูครับ ดูครับ ตึ๊บ หลบได้นะฮะ แล้วก็แทงเข้าไปนะฮะ แต่มันก็ผ่านตัวศัตรูไปอยู่ดีนะฮะ <laughs> Combo นะฮะ เราจะไม่พูดถึงนะฮะ ให้คุณดูศึกษากันไปนะฮะ ว่ากดยังไงบ้างอะไรบ้างนะฮะ ผมก็จะไม่สอนอะไรมากนะฮะ Combo หลักๆก็จะมี Impact Punch นั่นเองนะฮะ เพื่อเป็นการทำให้คู่ต่อสู้ลอยขึ้นมานั่นเองนะฮะ มีแค่นั้นนะฮะ ที่เป็นหลักๆนะฮะ แล้วก็ไซโคนมั้งรู้สึกครับ <laughs> ไม่รู้นะฮะ ไปศึกษากันเองนะ ท่าไหนเป็นท่าหลักของคุณ คุณก็เอามาใช้กันได้นะฮะผม เรามาต่อกันที่ dash combo กันบ้างนะฮะ เราก็มาดูกันเยอะแล้วนะฮะเรื่อง combo เนี่ย เราก็มาดูกันที่ dash กันบ้างนะ ดูครับ
I deny failure, I ignite. Overcome my misery, she with sober eyes. Realize what defies our fate. This is not me, this is me. So if I struggle a lifetime, what good would that do? If I got a plan, does it help to stop the feeling inside? If I do make sense, would you drag me down? 'Cause nothing lasts forever.
เรามาดูการใช้ประโยชน์จากกำแพงนะฮะ เพื่อเป็นการ combo นั่นเองนะฮะ ดูนะฮะ